มักของใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ ทีมงานเล่นอยู่บ้านโคกเปียเด้อ ตำบลบ้านค้อ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น มาให้กำลังใจแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์มักของใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> บ่ใหญ่แต่ของนะใหญ่ฮอดโต รอท่าฟังผลงานเพลงใหม่จากปลายปากกาของแม่ครูชวลาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ได้สดสดร้อนร้อนเลยมื้อคืนเนี่ย เอิ้นหนูไปเอา สดสดร้อนร้อนเลยค่ะ ได้มื้อใดพร้อมเข้าห้องอัดทันทีพี่น้อง ใช่ มักของใหญ่บ่ มักบ่ของใหญ่หำ มักบ่ของใหญ่ สินำมาฝากต้อนพี่น้องด้านหน้าเวทีค่ะ จัดเต็มค่ะ รอ รอให้พร้อมก่อนค่ะ เดี๋ยวจะเข้าห้องอัดแล้วก็เซอร์ไพรส์ด้านหน้าเวทีนะคะ ฝากพี่น้องติดตามรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์แหน่เด้อค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมโฟร์ทอภิรักษ์เสียงทองรัตนศิลป์ครับ ครับมื้อนี้กะทีมงานรัตนศิลป์ครับแสดงอยู่บ้านบ้านโคกเปียะตำบลค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจั่งใดพี่น้องอยู่รอบๆกะมาให้กำลังใจทีมงานรัตนศิลป์แหน่เด้อครับ มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวนำกัน
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ทีมงานรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์นะครับ มาทำการแสดงอยู่ที่บ้านโคกเปียนะครับตำบลบ้านค้อนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ พี่น้องนี้ตลอดซอดแจ้งที่บ้านโคกเปียนำกันเด้อพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะเบบี้กนกวรรณรัตนศิลป์ค่ะ
สวัสดีครับ อาร์มภัทริศครับ เอาโกพงษ์พิพัฒน์ครับ
สวัสดีครับอาร์มภัทริศครับผม
ค่ะมื้อนี้นะคะ มาพ้อกับพวกเฮานะคะ ทีมงานบ้านหมอลำรัตนศิลป์นะคะ ได้ที่อ่าบ้านโคกเปียนะคะตำบล
บ้านค้อครับผมอำเภอเมือง
จังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะ แล้วพ้อกันเด้อค่ะ
บ่มื้อนี้อยากถามนางเอกนะนางเอก
ว่าจังไหนว่าจังไหน
คือเก่าแถอาบน้ำไปนี่
อาบแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ซ้ำนี่
เอา อ๋อ
เนาะค่ะมื้อนี้นะคะเฮาก็รับสมัครนะคะแดนเซอร์ทั้งชายและหญิงเลยเนาะพี่โก้เนาะ
ครับผม
สามารถเดินเข้ามาหลังเวทีนะคะ ขอแค่คุณสมบัติมีใจรักแค่นั้นเลยเนาะพี่โก้เนาะ
ทุกที่เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมใครที่มีใจไม่ว่าจะเป็นศิลปินแดนเซอร์เด้อพี่น้องเด้อมีใจรักเขามาออดิชั่นมาสมัครหลังเวทีกับทีมงานหมอลำรัตนศิลป์ได้เลยครับ
ค่ะ แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราบ้านหมอลำรัตนศิลป์นะคะ บ๊ายบาย